สาวแซอออินฟินแลนด์อยากจะชวนแฟนๆไปเก็บเห็ดด้วยกัน เข้าป่าไปเก็บเห็ดทุกวันขอแค่เธอกับฉันไปกับสาวแซออ
สวัสดีทุกคนจ้า ออมาป่าใหม่เนาะ มาดูกันเลยว่าป่านี้จะมีไหม รุ่นก็อ้อเด้อ ได้ดอกงามๆเลยจ้ะ เมื่อกี้ออเจอคนไทยจ้ะเขามากับแฟนเขา แต่ออก็เดินลบ <laughs> ไม่ให้เขาเห็น เขาเดินตามตูดกันจะไปทางไหนแล้วจ้ะ เขาเดินตามแฟนเขาออกก็ เดินเลียงๆมาต่างหาก ลบๆเขา แต่เขาจะรู้หมองเองเก็บเห็ด แต่เขาก็ไม่ได้เอา ถุงเอาคุมาดอกแต่เขาเอาถุงมาเก็บ เขาคงเก็บไปกินนะจ๊ะ โอ้ยเน่า ที่ได้ ล้าขึ้นนะอืม ไม่ได้เลย น่ะลาขาวขาว เขาไม่เดินมาแถวนี้จ้ะ อุ้ย งามเกินพี่น้องจ๋า นี่นะ พี่ปีป้าป้านะอา งามแท้ๆไม่ได้ดอกงามๆไม่ได้จ้ะ มาเก็บก็อ้อเด้อ มาช่วยอ้อเก็บเบิ้ง ดอกงามๆครั้งที่แล้วมาก็ ตรงนี้เนี่ย แต่ว่ามันก็แห้งๆ เหาก็เริ่มบินเต็มหัวแล้วจ้ะ หนีออกเอาจ้ะ แต่ใส่หมวก ป้องกันเสือ ร้อนแท้ๆจ้ะ มีมืดทุกอย่าง นะ บินจับหู ว่ามันจะเข่าหูอย่างเดียวจ้ะ มีหมวกมีอะไรมืดทุกอย่างป้องกันนะ แต่ว่า พอมันเข่าปุ๊บ มันก็เป็นอาการที่รำคาญกำลังถอดมาอีก ตัดสินใจไม่ใส่ดีกว่า ปล่อยมันอย่างนี้แหละ ให้มันเดินตามหัวเดี๋ยวก็ ถึงเวลาก็ไปหวีเอาออกเอา เน่า เน่า เสียแล้ว เสียดาย อย่างไร ถ้าไม่เดินสะดุดนี่ไม่เจอหรอกจ้ะ เพราะว่าเขา อยู่ในป่าเนาะ จ้ะดอกใหญ่เก่ง อ๋อเดินมาหาตรงที่ออเคย ได้ค่ะ มัน มันป่ามันรกเนี่ยจ้ะ มันก็ต้องค่อยๆเดินหาเอา อันไหน มองไม่เห็นก็เน่าทิ้งไป ไว้คนอื่นเก็บเนาะ มาเอ้ย ตัดขากันเลยดอกงามแกัน เห็ด ขายได้ถึงกันยานั่นจ้ะ ร้านค้าเขา เลิกขายจนกว่าผลไม้เขาวายโอ้ย อ๋อเจอตรงนี้แต่อ๋อหันไปเด้อ นี่มาดู ทุกคน เฮ้ยพี่น้องจ้า <laughs> อย่าหลายเกิน โอ้ย เหลืองอลามเลย หลาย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 เดี๋ยวตั้งขากล้องให้ได้ก่อน ไม่เหมือนไม่ได้ทรง นี่จ้ะเหลืองอลาม ซูมเหลืองๆให้ดูหน่อยนี่จ้ะ งามไหม เอาเอาเอา ซูมไม่ลงอีก อืม งามเกินจ้ะ อืม เดี๋ยวถ่ายรูปไปทำปกจักหน่อยก่อน อืม งามชื่นใจ ได้แบบนี้จัก สิบกอนะ ก็จะดีเว้ย ตา เน่า อุตส่าห์ดีใจ โอ้ยแม่เจ้ยเน่าหมดแม่เอ้ย ไม่ได้เลยจ้ะ ครั้งที่แล้วมาก็ไม่เห็น โอ้ยอุตส่าห์อ่อนสอนจะได้เฮ็ด <laughs> ทำไมมันเน่าหมดแม่เอ้ย นั่น เน่าอีกแหละ จะได้ดอกเดียวแล้วทีนี้ มาดูสิขางเนี่ย จะได้ไหมมารุ่นก็อ่อนนะ โอ้ยเสียดายเคน อุตส่าห์ดีใจ นี่น่ะเน่า เน่าก็เอาไม่ได้เนาะ เราต้องเก็บ มีคุณภาพสักหน่อยหนึ่ง นี่ข้างในเริ่มนี่ล่ะ โอ้ย อะไรบางอีก อันพอได้ก็ไม่ได้เนาะดูอ่ะ เจาะ เอาไว้ในป่านี่แหละ เสียดายแท้ มารุ่นอีกสองดอก จะได้ไหม อืม ไม่ได้ <laughs> เออเสียดายกันเนาะ ว่าสาดีใจ แปลวเลยมาเอาสามดอกนี่ก็ได้จ้ะ เมื่อกี้โอ้ได้ได้อยู่สองดอกกลุ่มเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย มาช้าเนาะ เขาสุทิ้งเมื่อละเขาเน่า ล้าขึ้น สามดอกตรงนี้ก็เอา เรามาเจอ หมองหลายดอกงามๆนะจ๊ะ สวยเก่นนี่ เห็ดออกใหม่ๆได้จ้ะแบบนี้ เมื่อกี้เจอเห็ดเก่าโพด พอจะทิ้งระยะไว้เจ็ดวันมาเอาทีหนึ่งจ้ะ มาไม่ทันเขาก็เน่าก่อน ป่ามันรกก็เดินเลาะ หาเอา บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดจ้ะสุดยอด นี่จ้ะโอ้ย สุดยอดเลยจ้ะเดี๋ยวเอายาออกก่อนนี่ ให้เห็นงามงาม งามไหมงามไหม งามไหมจ้าพี่จ้านะอาจ้า งามงามเห็ด เห็ดฟินแลนด์จ้าเห็ดฟินแลนด์เห็ดมันปู ว้าเอายาออกก่อน ยา มาลุ้นก็ออกกันมันจะงามไหม นี่งามจริงๆของจริงจ้ะ ไม่ใช่ของปลอมเมื่อกี้มันเน่า ห้าโมงกว่าหรอยังไม่ได้กลับบ้านเลยจ้ะ ปีนี้เห็ดออกหลาย ดีใจกันสนุกด้วยจ้ะ เมื่อปีที่แล้วเนาะ อ๋อทำคลิปปีแรก ไม่มีเห็ดเลย เสียดายกัน แต่ออกกับผ่านกดไว้จ้ะสามเดือนผ่าน แต่โออยากให้เห็นเห็ดแบบนี้จ้ะ มันมันออกหลายแต่ที่นี่ เวลาทำคลิปปุ๊บ <laughs> อยากลองทำมาเข้าเบิ้งจ้ะเพราะว่าออกก็มีเห็ดหลายเนาะ อยากให้ทุกคนได้เห็นความงามของเห็ด ที่ออกเก็บ ส่วนมากก็จะลง เฟซบุ๊ก ให้เพื่อนๆในเฟซดูแต่ตอนนี้ก็เลยลองมาทำเพจ ลองมาทำ YouTube ดูบ้างจ้ะ โอ้เน่า ไม่ได้เลยจ้ะ อืมได้สองดอก มันชื่น อย่าหลาย วันนี้ไม่ไปส่งของจ้ะค่อยส่งพรุ่งนี้ ต้องกลับไปทำให้มันสะอาดอีกจ้ะ ทำแล้วไม่แล้วจ้ะ เขาก็ยังว่าไม่สะอาดอีก ป่านี่ลุกกระหลาย เอ้ย อย่าได้ถังหนึ่งเลยจ้ะ ได้ป่าละถังละถังก็เอาละ ได้ดอกแบบนี้น่ะ งามๆขาวๆไม่เสีย เจอตรงนี้เหลืองอร่ามเลยจ้ะ งามงาม ไม่ได้ดอกงามๆแมงก็หลายหลายเด้อพี่น้อง ออได้ประมาณสิบกว่าตัวละ วันนี้ แมงกินเลือดกวางนี่ เดือนกันยาทิ้งแต่หลายจ้ะ แต่ก็ ทนได้จ้ะ สนุกเก็บเห็ด ทนเอาจ้ะ ป่านี่มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะ งามงาม ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ออกก็ได้ถังหนึ่งแฟนก็ได้ถังหนึ่งจ้ะป่านี่ วันนี้ก็ได้หลายถาดอยู่จ้ะแต่ว่าป่านี้ได้ถาดเดียวของอ้อเนาะ คลิปนี้อ้อก็ขอลากันเลยจ้ะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อด้านา บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายทุกคนจ้ะ